เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมติดต่อกับคุณแจ็คกะลีนได้เรียบร้อย คุณผู้ฟังพร้อมทุกท่านพร้อมครับเราจะมาเริ่มต้นประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญสายแรกในค่ำคืนวันนี้จากสายของคุณแจ็คกะลีนนั่นเองครับสวัสดีครับแจ็คกะลีน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คค่ะ
โอ้โหรบกวน
ให้เรียกแจ็คแจ็คอะไรให้แจ็คใหญ่
แจ็คแล้วแต่เลยแล้วแต่แจ็คกะลีนจะเรียกเลย
แล้ว แล้วมันใหญ่ปะคะ
อืมตัวใช่ไหม
แต่ว่าขอเล่าแบบแนวฮาๆตามสไตล์เราเนาะ
เอาเลยเอาเลยตามสบายเดี๋ยวก่อนจะเล่าเนี่ยเรามาคุยกันสบายสบายก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยแจ็คกะลีนแน่นอนว่า
ค่ะ แต่แอร์ในห้องหนาวมากเลยอะค่ะทำไงดีอะคะ
ผ้าห่มไหมคะ
<laughs> นี่ผ้าห่มสามชั้นแล้วนะ
แหม รู้ตายก็ลดแอร์ลงสิคะ แหม
ลดแล้วอะค่ะไม่รู้จะทำยังไงดี
เออ รักษาสุขภาพด้วย
<laughs> แซวเล่นค่ะ
งานเยอะด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่
เห็นแบบโหไปนู่นไปนี่นะต้องรักษาสุขภาพนะ
ใช่แล้วค่ะ
เอออ่ะว่ากันถึงเดี๋ยวถามก่อนแน่นอนว่าเป็นแขกรับเชิญในรายการของผมผมต้องถามเรื่องนี้ทุกคนเลยปกติแล้วครับแจ็คกะลีนเป็นคนเชื่อเรื่อง
มา
ผีเรื่องสางมากน้อยขนาดไหนฮะ
จริงๆแล้วนะคะก็ต้องเล่าให้ฟังเลยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่เอ่อได้อยู่กับคือจริงๆอ่ะมีเพื่อนสนิทเป็นหมอดูอะค่ะ <laughs> เป็นหมอดูคือแต่ว่าโดยพื้นฐานตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแรกๆเลยอะเป็นคนไม่เชื่อ
อืม จ้ะ ครับ
เป็นคนที่จะค่อนข้างไปทางวิทยาศาสตร์อะค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยจะแบบว่าอินกับเรื่องหมอดูเท่าไหร่แต่ว่าพออยู่กับหมอดูไปบ่อยๆอย่างเช่นเมื่อก่อนตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นทำบุญนะคะ
อืม ครับ
ก็ไปทำบุญเหมือนกันนะคะก็เข้าวัด ถวายสังฆทานแต่ว่าในใจจะคิดเสมอว่าเราจะไปถวายทำไมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แบบเวียนกันกลับมาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนใจไม่ค่อยเปิดรับ
อืม อืมอันนี้คือความคิดส่วนตัวของเรานะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้านี้แต่พอได้มาแบบอยู่กับเอ่อเพื่อพี่สนิทที่เขาแบบทำบุญบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ซึมซับก็คร่าวๆคือตอนนี้ก็คือทำบุญคือแบบทำแบบไม่คิดอะค่ะมันเหมือนมันเหมือนเป็นการฝึกตัวเองให้เปิดใจเปิดใจกว้างอะค่ะ you get what you give อะถ้าคุณรู้จักให้คุณก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมาโดยไม่ต้องไม่คิดว่า
อืมอืมอืม ครับ อืม อื ม
มันมันจะไปตรงไหนหรือคิดอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยค่ะทำนองนี้ก็
อืม เออเท่ากับว่าแต่ก่อนไม่เชื่อเดี๋ยวนี้ก็
เป็นคนไม่เชื่อแต่เดี๋ยวนี้ก็
เชื่อ
เชื่อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนอีสานเนี่ยค่ะเป็นคนอีสานเนี่ยค่ะเป็นคนอุบลค่ะ
อืม อืม อืมฮะ
คือบ้านบ้านแบบให้ให้เล่าเป็นภาษาอีสานไหมคะจะได้แซ่บ
อู้มันจะฟังยากหรือเปล่า
ๆเอาเจ้าเป็นคนใสค่ะคนกรุงเทพบอก
ใช่แล้วแต่ผมมาฟังภาษาอีสานออก
อ๋อ มีแฟนเป็นสาวอีสานบอกค่ะ
ไม่มี อื
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะ
ม จ้ะ
บ้านเดิมเนี่ยอยู่จังหวัดอุบลราชธานีคืออยู่อยู่กิโลศูนย์เนาะถ้าใครรู้ก็
อือหือ ครับ
คือบ้านยายบ้านคุณยายค่ะติดป่าช้าเลย
อืมอืม
ติดป่าช้าคือแบบว่ามีสวนแบบเนี่ยเปิดไฟพูดดีกว่ากลัว
นั่นไงปิดไฟบิ้วตัวเองซะด้วย
<laughs> เริ่มกลัวตัวเองละ อันนี้แบบว่า
<laughs> เออ
อ่ะเปิดไฟละ
จ้ะ
ค่ะก็บ้านบ้านคุณยายเนี่ยค่ะก็เป็น เอ่อป่าช้าแล้วก็คือมีสวนมะม่วงมะม่วงกะล่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลุมหลุมแบบตอนเด็กๆเราก็ไปวิ่งคือแบบเราเราอยู่อยู่สุรินทร์เนี่ยค่ะบ้าน
อืม ครับ อืม
มีบ้านสองหลังอยู่สุรินทร์แล้วก็ไปบ้านยายก็ไปวิ่งเล่นปกติก็ ก็ตกหลุมศพก็ไม่รู้ว่าเป็นหลุมศพอ่ะ
ครับ อืมอ่ะฮะฮะ
ก็เคย ก็เคยแบบยายก็แบบมีมันมันชนบทอะค่ะมันต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบเรื่องแบบลี้ลับอย่างเช่น
อืม
อยู่ๆผีเข้ายายอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแต่เราก็จะแบบว่า
อ่า ครับ
คือเป็นตุ๊ดที่แบบว่าไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีเท่าไหร่แรกๆอะแต่หลังๆก็เออเริ่มนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมอืม ครับเออแล้วกลัวไหม
ก็เอาจริงๆเนี่ย
อืม
คือถ้าไม่บิวไม่กลัวเลยแต่ถ้ามาบิวแบบว่าอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเริ่มจะหลอนเริ่มจะแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมคือถ้าไม่คิดอะไรก็จะไม่กลัวแต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาบิ้วมีคนมาไซโคเยอะๆเนี่ยจะจะเริ่มกลัว้
ถ้าไม่บิว ใช่ นู่นนั่นนี่แบบโอ ยแบบ โอ้ยคิดเยอะอะค่ะเพราะว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวอะค่ะไม่มีแฟนด้วยก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาค่ะ
อืมขี้อ้อนเหลือเกิน
เกี่ยวไหมคะ
ก็ก็เกี่ยวนะก็บางทีบางทีการอยู่คนเดียวมันก็มันก็จินตนาการมันก็คิดไปได้หลายอย่างอืมอืม
ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ถ้าทำงานเหนื่อยๆเนี่ยก็หลับไปเลยแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องอย่างเช่นคนรู้จักเสียอย่างเงี้ยเราก็จะคิด
ครับ อืม
แบบโอ้ยร้อยแปดพันเก้ามาเลยค่ะอืม
เออนะฮะเท่ากับว่ามีความเชื่อแล้วก็กลัวในประมาณหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ยังไม่เคยเจอจังๆนะเพราะว่าแต่เป็นคนมีเซนส์น่ะเหมือนแบบเฮ้ยมันมันมันใช่มันอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าแบบไม่แบบว่า
เออ อืม ครับ
คือยังไม่ถึงขั้นหนักที่แบบว่าแหวกเข้ามาเลยอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมคือแค่รู้สึกสัมผัสได้แต่ยังไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตน
ใช่ใช่เพราะว่าเราแบบ
เออ
อืมนั่นแหละค่ะ
ครับ อืมฮึมาว่ากันถึงเรื่องที่แจ็คกะลีนจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้
มา จริงๆแล้วก็คือมีประสบการณ์เกี่ยวกับว่า
ครับ
มีมีคนเล่าแล้วก็บางบางทีก็ไปเจอบ้างอะค่ะเกี่ยวกับ
อืม
สิ่งลี้ลับแต่อย่างที่บอกเนี่ยไม่ได้มาเป็นแบบตัวเลยอะค่ะ
ครับ
โดยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่เดินทางบ่อยเนื่องจากเป็นนักข่าวใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะไปนู่นมานี่ไปพักที่นู่นที่นั่นที่นี่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็จะมีหลายๆที่ที่มีเรื่องเล่าแล้วก็บางที่ก็ก็เพื่อนโดนแต่เราไม่โดนอย่างเช่น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็
อืม
อ่ะไม่ไม่ขอพูดชื่อโรงแรมเนาะ
ได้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 
แต่ว่าคือมีเพื่อนมีรุ่นน้องเนี่ยค่ะที่เป็นศิลปินโฟร์มดเนี่ยแหละอ่ะเล่าให้ฟัง
อืมอืมอืม
เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ไปพักที่โรงแรมใหม่โรงแรมหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง มารู้ตอนหลังว่าโรงแรมเนี้ยเป็นโรงพยาบาลเก่า
อื
คือถ้าใครไป search ประวัติก็จะรู้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็คือมัน
ม เดี๋ยวนะแจ๊กกะลีนขอขอขอเมาส์นิดนึงล่าสุดผมไปทำงานที่อุบลมา แล้วผมไป ไปทำงานที่โรงแรมเนี้ย มันจะมีห้องจัดเลี้ยงอยู่ข้างบน
อ่า
ใช่เลย มันเป็นโรงแรมเนี้ยแหละอันเนี้ยมันเป็นโรงพยาบาลเก่าใช่ไหม
เออมันจะมีลักษณะที่มันแบบคล้ายๆกันอย่างเช่นมีแบบว่ามีอ่างมีสลิงมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่ที่มันแบบเฮ้ยมันมันมันเหมือนไม่ใช่ห้องแบบเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูก ถูก ถูกถูกถูก เออเออ
ก็ ก็คือเพื่อนไปพักก็เนี่ยแหละพวกโปรโมทเลยไปพักเขาก็ไปแดนซ์แดนเซอร์ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
คือเราก็ไปเหมือนกันแต่ว่าเราอยู่คนละโรงแรมเหมือนโรงแรมโรงแรมใหม่เขาก็ให้แบบลงเซเลบไปพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปรากฏก็กลับมาห้อง
ครับ
ก็แบบมันเป็นระเบียงแบบกว้างๆอะเนาะมันจะเหมือนแบบ
อืม
คือถ้าใครไปพักมันก็จะแบบเอ้ยไม่เหมือนโรงแรมปกติแต่ก็ใหม่แต่ก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไร
ครับ
ปรากฏว่าก็พอเลยเที่ยงคืนก็จะมีเสียงดังแบบ อีกจากอีกฝั่งหนึ่งมาค่ะจากอีกอีกอีกฟากหนึ่งอ่ะ
อืม
เออมันเหมือนเป็นแบบระเบียงกว้างๆแล้วข้างล่างเป็นแบบ
ครับ
เป็นแบบ คือเหมือนเหมือนหมุนรอบกันเห็นรอบกันนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เอ๊ะมีเสียงอะไรเงี้ยก็คือแบบ ก็ไม่ได้เอะใจนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ปรากฏมันเสียงก็ดังเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนมีคนเยอะแยะแล้วก็เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนแบบคนวุ่นวาย
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบ ใช่ไม่ใช่ก็คิดใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ก็คือสรุปได้ยินแต่เสียง
อืม
คือได้ยินคือคืนนั้นน่ะได้ยินแต่เสียงแล้วก็คือแบบมันนอนไม่หลับอ่ะแล้วก็แบบกระสับกระส่ายเหมือนมีคนมา
อืม
แบบ มันเหมือนมีคนมาแบบเดินไปเดินมาวุ่นวายตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้เอะใจเพราะว่าต้องรู้สึก
ครับ
รู้สึกต้องเดินทางกลับ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าวันนั้นตกเครื่อง รู้สึกแบบมันเกิดเหตุดีลงดีเลยแล้วว่าต้องรีบกลับงานแล้วปรากฏว่าทีมของแบบศิลปิน
อืม
อาร์ เอส เนี่ยค่ะเขาต้องเดินทางกลับสรุปก็คือต้องกลับโดยรถรถรถตู้รถทัวร์ค่ะกับทีมงานทั้งหมดก็จะมีนักดนตรีแดนซ์แดนเซอร์ไปปรากฏว่าก็คือ
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องเล่ามานะคะปรากฏว่าครั้งที่แบบขับจากเอ่อสาย
ครับ
จากอุบลเนี่ยแหละค่ะเขาก็เล่านะคะว่าว่าก็ขับมาตรงก็งงเหมือนกันว่าทำไมอุบลต้องไปผ่านแถว
อือฮึ
ทำไมไม่ผ่านแบบลำตะคองเขาผ่านแถวบางปะกงอะค่ะไม่รู้เขาไปออกเส้นไหน
ไปทาง บางปะกงไปทางฉะเชิงเทรานู่นน่ะเหรอ
เออประมาณนั้นนะคะแต่ว่า
เออเออ
เหมือนต้องข้ามข้ามสะพานนะข้ามแบบ
ครับ
ข้ามข้ามแม่น้ำอะค่ะแบบเจ้าพระยาค่ะปรากฏว่าขับมาอยู่ดีแล้วก็มีคนในรถอะค่ะชัก
อืม ฮะ อืม ครับ
ชักแล้วก็แบบว่าทุรนทุรายเหมือนจะตายตาเหลือกคือแบบแบบ แบบเป็นหนักมากอะค่ะแล้วก็ปรากฏว่าแบบเอ่อรถคันนั้นเนี่ยมีคนที่มันแบบเป็นเหมือน
อืม
เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะคือเขามีเซนส์น่ะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาก็หยิบใบใบอะไรสักอย่างออกมาจากกระเป๋าแล้วก็มาลูบอะค่ะ
อ่า อ่า
ลูบลูบลูบหัวคนที่แบบชักอะแบบคือชักจนแบบว่ารถต้องจอดข้างทางอะค่ะแล้วก็ลูบลูบลูบจากเท้าอะ
อืมอืม ครับ
ลูบจากหัวลงเท้าอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ย
อืมอืม
มีแบบวิญญาณตามมา
เหรอ
จาก จากจากจากไอ้โรงแรมที่นี่อะไรเงี้ยเออ
จากจากอุบลเลยอะฮะ
ใช่เขาตามมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบเป็นคนปงคนป่วยอะไรเงี้ย
อู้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  ครับ
เขาแบบเออทุรนทุรายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ปรากฏว่าคนนั้นก็คือแบบ คือแบบเหมือนจะตายแล้วอ่ะพี่เพราะว่าแบบอยู่ดีก็คือแบบ
ครับ
แบบหน้าเหลืองคางเหลืองอะไรเหลืองหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
สรุปก็คือก็แวะเข้าไปโรงพยาบาลปรากฏก็
ครับ
ก็ช่วยไม่ได้แล้วคือศิลปินนะคะก็เลยต้องแยกไปก่อนเพราะว่าแบบเขาต้องรีบไปงานไงก็เลย
อืม
ก็มีคนอยู่ สรุป
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วก็คือ พาไปหา พาไปพาไปหาวัดแล้วก็ไปรดน้ำมนต์
อืม
แล้วก็คือปรากฏว่าก็ต้องวนกลับมาที่ คือเหมือนประมาณว่า ต้องวนกลับมาที่เอ่อสะพานข้ามแม่น้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ลูบหัวอาหาเอาใบไม้แล้วก็โยนลงแม่น้ำไปเพื่อให้
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อเนาะเขาเพื่อเพื่อให้แบบสิ่งที่ไม่ดีลอยตามน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เฮ้ยเขาตามมาได้ยังไงอ่ะจาก
เขาบอกว่าแบบเหมือนเขาแบบ
เออ
คืออันนี้อันนี้ก็เชื่อเหมือนกันนะคะคือแบบเรื่องแบบคน
ครับ
คนคนเราอะค่ะแบบบางที
อืม
เราโชคชะตาดวงไม่ดีเรียกว่าดวงตกค่ะแล้วก็เผอิญไปเจอแล้วในช่วงภาวะที่จิตตกหรือเราแบบนอยอยู่หรือมีเรื่องอะไรไม่สบายใจอะค่ะ
อืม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  ครับ
สิ่งไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่มันจะสามารถมาแทรกกลางเราได้ตลอดเลยจริงๆ
เออเออ
คือคือพี่ที่เป็นสนิทที่เป็นหมอดูก็เคยเคยเกิดแบบ
ครับ
อยู่ดีๆก็มีคนแบบมาตามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่สบายกระทันหันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เขาถึงบอกว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราต้องเอาสติพกไปพอๆกับเหมือนเหมือนมีพระอยู่กับตัวค่ะ
อืมถูกต้อง
คือเหมือนขวัญของเราอ่ะมันต้องแข็งแรงอะค่ะต้องแบบ คือต้องไม่แบบอ่อนไหวต้องมีสติตลอดอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือหลักวิทยาศาสตร์ก็คือถ้าเรามีสติเราก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดอันตรายเราไม่เหม่อลอยอะค่ะ
ครับ
เราก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ
อืม
เขาก็จะเล่ามาแต่เราก็จะเชื่อวิทยาศาสตร์ตลอดคือ
ครับ
ไปไหนมาไหนต้องมีสติแล้วก็ขวัญและกำลังใจต้องเก็บไว้กับตัวก่อนมันสิ่งชั่วร้ายมันจะตามมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออถูกต้องถูกต้อง
อืม
ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องของโรงแรมนั้นนิดหนึ่งคือลักษณะของโรงแรมนั้นเนี่ยเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูกค่ะ
ข้างล่างเป็นห้าง
ใช่ค่ะ
เอ อแล้วโครงต่างๆอ่ะคือผมจำได้ว่าเฮ้ยเดินเข้าไปเนี่ยมันคือโครง
แต่จริงๆมันมีเรื่องเล่าเยอะกว่านั้นนะแบบ
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
เยอะเยอะแต่ที่ที่แบบคนรู้จักเจอมันแค่ประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ
มันมีเรื่องเยอะอะเรื่องแบบ
อ๋อ
มหรสพเลยอะแบบเสียงดังมากที่นี่อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
เออมันเป็นโรงแรมร้างเอ้ยเป็นโรงพยาบาลร้างมาก่อน
ใช่คือทำโรงพยาบาลแล้วมันแบบมัน
แล้วก็มาสร้าง ถูก
มันเจ๊งอะค่ะก็เลยมาแบบซึ่งเราก็เนาะโรงพยาบาลมันก็อย่างที่ทราบมันจะแบบ
เออ
มีเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเรื่องตัวเองก็มีนะคะเกี่ยวกับโรงแรมเนี่ย
เออเหมือน ที่ที่ไปทำงานมาเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะก็ที่
เอาไปเจอมาเหรอ
เจอแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่เคยเจอเป็นแบบ แบบเป็นเป็นคนนะคะแต่ว่าเราไป
อืมอืมอืม
เราต่อได้เลยเนาะ
ได้เลยได้เลยเป็นยังไงเป็นยังไงแม่อยากฟัง
เราไปที่กระบี่อะค่ะจำได้ไหมคะช่วงสึนามิที่มันแบบเพิ่งซาซาไปอะค่ะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณแบบ เอ่อประมาณประมาณแบบสองสามปีผ่านไปแล้วอะค่ะก็ไปพักไปทำข่าวปกติตอนแรกก็คือแบบ
ครับ
ก็คือก็ก็หน่อยก็ก็หน่อยเหมือนกันก็แบบ
อืม
ก็คิดว่าแบบเออแบบ คือตอนที่เขาแบบเสียเสียกันเยอะๆก็คิดว่าแบบเฮ้ยชีวิตนี้คงคงไม่ไปหรอวะอะไรเงี้ยคงไม่หนออะไรเงี้ยก็แบบจนมันผ่านเลยมาสองสามปีก็คิดว่าไม่มีอะไรอะค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็ไปพักโรงแรมแห่งหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าคือ ก็นอนคนเดียวอะเนาะคือไม่
อืม
คือปกติเนี่ย คือชื่อเราเป็นผู้ชายเนาะ
ครับ
<laughs> เวลาไปพักก็จะพักกับตากล้องแต่ทริปนั้นรู้สึกเขาให้เราแยกกันเพราะแบบว่าเออเหมือนผู้หญิงผู้ชายนอนด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆนอนได้นะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ไม่เกี่ยวก็คือไปนอนเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็คือปรากฏว่าก็เหมือนพอเราไปทานข้าวกลับเข้ามา
ครับ
ประมาณสองสามทุ่ม ปรากฏว่าแบบ คือ พื้นเปียกอะค่ะ
อืม
พื้นนี่มันเป็นแบบเออเขาเรียกอะไรอะ สักหลาดเลยใช่มันเปียกอะ
อ่าเป็นพรมเป็นพรมอย่างนั้นป่ะ
เป็นพรมมันมันเปียก
อืม
เปียกแบบ เปียกแบบหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ
ครับ
คือเปียก เปียกเป็นวงอะ
อืมอืม
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบเรียกเพื่อนมาแบบเฮ้ยมาช่วยดูหน่อยทำไมมันเปียกขนาดนี้อะไรเงี้ย
ซึ่งตอนแรกมันไม่เปียก
ไม่เปียกบ้าเหรอ
อ่า อ่า
เออมันก็เปียกมันก็แล้วก็มันมันมันเป็นแบบห้องที่มันติดแบบเหมือน
ครับ
เหมือนเปิดไปก็เป็นสนามหญ้าเหมือนชั้นหนึ่งอะค่ะเราก็เอ๊ะ
อืม ครับ
ตัวอะไรเข้ามาปะวะหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คือมันความชื้นเข้ามาหรือเปล่าหรือเปิดแอร์หรืออะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏก็อืมก็เรียกเรียกเรียกเอ่อ เด็กเอ่อพนักงานโรงแรมมาเขาก็เปลี่ยนพรมให้ปุ๊บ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 สักพัก
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรเป็นคนแบบไม่ค่อยคิดอะไรอยู่แล้วก็
อืม
มันเหนื่อยก็หลับไปปรากฏ เตียงก็เปียก
เฮ้ย บนเตียงเลยเหรอ
ใช่ ใช่ ตอนนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
เออ ตอนนั้นแหละ
ครับ
คิดว่าแบบ เนาะเตียงเปียกนี้แบบ
อ๋อ
ใกล้เกินไปละก็เลยแบบว่า ก็เลยเป็นก็เลยไปนอนอีกห้องนึงเลยค่ะ
ครับ เหรอ เฮ้ยอยู่ดีๆเตียงมันเปียกขึ้นมาเองเนี่ยนะเหมือนกับว่าเอาเอาเอา
ใช่เพราะแต่ ก็
เหมือนกับว่ามีคนมานั่งแล้วทำให้มันเปียกอย่างนั้นป่ะ
มันแบบเปียกข้างๆเหมือนเรานอนคนเดียวเนาะแล้วแบบเป็นเวลาไปโรงแรมอะไรเงี้ยก็จะเปิดไฟคือเปิดไฟรีๆหรือก็เปิดไฟตลอดอะแล้วเราแบบ
โอ้ ฮะ อืม
จับแล้วแบบมือไปโดนเอ๊ะทำไมมันเปียกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูอยู่แอร์มันเย็นไปปะวะหรืออะไรเงี้ยเออ
ครับครับ
ก็ไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยย้ายดีกว่าแต่ก็ก็เรื่องเล่าตอนเช้าก็คือแบบ
อืม อืม
ก็โรงแรมนี้ก็ คือเนี่ยแหละค่ะนี่ก็เป็นข้อเตือนใจเลยถ้าใครเป็นนักข่าวหรือเป็นสื่อที่ฟังอยู่อะค่ะ
อืม ครับ
เวลาแบบ เขาให้พัก <laughs> โรงแรมที่เขาให้พักก็จะเป็นโรงแรมที่แบบห้องที่แบบเนาะมีเรื่องเล่าอะไรเงี้ย
อืม ห้องพิเศษห้องพิเศษ
ห้องพิเศษเพราะว่ามันไม่เสียตังค์อะเนาะอะไรเงี้ย
เออ ใช่ นี่ก่อเรื่องที่แจ็คกะลีนเล่าฮะผมนึกถึงเรื่องพี่พลพลที่เคยมาเล่ากับผมที่เนี่ยไม่นานมานี้เอง
โอ้ คือจะบอกว่าแบบ
เหมือนกันเลย
พวกอาชีพอย่างเราอ่ะนักข่าว
เออ
ดาราศิลปินนี่คือแบบ ต้องต้องมีพระต้องมีแบบสติไปกับตัวตลอดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆเวลาเดินทางอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าสิ่งแบบสิ่งลี้ลับเนาะมันเรื่องแบบโจรขโมยอะไรต่างๆมันมันมันต้องแบบ
ครับ อืม ครับ
ต้องมีสติอ่ะโอ้
อืมอืม
ไม่งั้นแบบ คือยิ่งห้องแบบ นั่นแหละไม่อยากจะพูดแบบเนี่ยเร็วๆนี้ก็จะต้องไปบุรีรัมย์เท่าที่ทราบอะต้องไปบุรีรัมย์ไปเชียงราย
อืม ฮะ
ไปสมุยอ่ะ
ครับ
สองสามเดือนเนี้ยเท่าที่ทราบคิวตอนเนี้ย
อือหื
ไม่อยากจะเล่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ คือจริงๆแล้วมันมันเป็นเรื่องของดวงเรื่องของจังหวะแจ็คกะลีนบางทีไปอาจจะไม่เจอก็ได้
อืม ใช่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอเนาะอืมปกติมาก
อืมไม่ค่อยเจอแล้วแต่แล้วแต่ดวงแล้วแต่จังหวะของเรา
อืมค่ะ
นะอย่าคืออย่าไปคิดมากว่าเอ้ยถ้าไปแล้วมันจะต้องเจอมันจะทำให้เราจิตตกนะ
ใช่ก็อย่างที่บอกอะจิตตกมันก็แบบเป็นต้นเหตุของแบบความหลอนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออนะครับ
อืม
นั่นคือเรื่องคร่าวๆสักสองเรื่องสั้นๆนะครับของแจ็คกะลีนนักข่าวที่เป็นบอกว่าเป็น
ใช่
นักข่าวสาวสวยที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้
แต่ยังไม่มีแฟนนะคะ
นี่ไงนี่ไงพูดออกสื่อซะด้วยนี่แจ็คกะลีนมาอัปเดตผลงานกันหน่อยตอนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ใช่ ก็จริงตอนนี้ก็เป็น เอ่อพิธีกรอยู่ช่องทีวีพูเนี่ยแหละค่ะยัง
ครับ
คือในทีวีวันนี้เป็นข่าวของโคมากในทีวีดิจิทัลอาจจะจอตามจอจอดำนะคะ
อืม
แต่ว่าเราก็ย้ายย้ายไปอยู่เคเบิลแต่ก็ดูได้เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็มีทีวีพูไลฟ์ทั้งช่องห้าค่ะแล้วก็
อืม
มีละครเทวดาตกสวรรค์
โอ้โห
กับ กับเอ่อ หน้ากากนางเอกทางช่อง Workpoint อะค่ะ
อืม โอ้โห
ก็น่าจะปีหน้าน่าจะได้ดูเล่นกับน้องพีคด้วยนะแล้วก็
โอ้ฮะ
ซันนี่กันตถาวรค่ะ
โอ้โหนะฮะนั่นคือผลงานที่ที่จะติดตามแจ็คกะลีนได้แล้วก็แน่นอนว่าใครที่เป็นคอข่าวบันเทิงรู้จักเธอแน่นอนฮะ
ค่ะ
ไปทุกที่น่ารักมาก
ค่ะ
เออนะฮะก็
แต่ก็เป็นแฟนเอ่อคุณแจ้งเหมือนกันนะคะหมายถึงว่าติดตามเรื่องผีอยู่
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณเรา
แต่ตอนขับรถนะแต่ตอนเนี้ยตอนแบบอย่างเงี้ยไม่กล้าฟังหรอกก่อนนอนอ่ะ
อยู่ห้องเหมือนกันสส่วนมากคือคนที่จะฟังเนี่ยส่วนมากตอนขับรถแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ห้องเขาจะไม่ค่อยฟังกันเขากลัว
ขับรถ อืมใช่ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบเอ๊ะมองซ้ายมองขวาแล้วค่ะ
โอ้ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็มานั่งชิลนั่งสบายสบายห้องนั้นคงไม่มีอะไรหรอก
อุ๊ย
เออ
ไม่มีบ้าเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี นะได้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราเจอกันแล้วก็เดี๋ยวเมาส์กันซึ่งก่อนหน้านี้เราเจอกันบ่อยนะครับแต่ก็ไม่เคยเคยคุยเรื่องพวกนี้กันเลยมีวันนี้ได้มีโอกาสได้คุยกัน
ได้ค่ะ แต่ แต่เป็นคนแบบไม่เอาอะไรกันแบบว่าท้าผีอะไรเงี้ยไม่ไปเด็ดขาดนะคะ
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
ชัวร์
ไปล่าท้าผีกับกับอ่าคนอวดผี
ไม่เอา ไม่เอาคนติดต่อว่าไม่มีทางแน่นอนให้ตังค์หนึ่งล้านบาทก็ไม่ไปไม่ไป
เขา กลัวนี่คือกลัวกลัวเขาตามมาหรือไง
ใช่ค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องไปท้าไปไปทำอะไรเหมือนเหมือนเชื้อเชิญเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาแบบ ให้ตังค์หนึ่งล้านบาทสิบล้านก็ไม่เอาจริงๆไม่เอาค่ะมันสุขภาพจิตเราไม่ดีแล้วเราก็แบบ
อืม ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวเราแบบอยู่อย่างนี้ดีกว่าเรามีเงินน้อยหน่อยแต่เราแบบไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร
ครับ
แค่แค่คนเราก็ไม่ต้องเบียดเบียนมาแล้วไปเบียดเบียนผีอีกโอ้ไม่ไหวนะคะแต่แต่มันไม่ว่ารายการเขานะคะ
อืม รู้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 เข้าใจ
เออเออแต่แต่พูดในมุมมองตัวเองว่าแบบไม่ไม่อย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืม
กลัว
ได้ได้ได้
ค่ะ
โอเคงั้นก็พักผ่อนนะครับแล้วก็โอกาสหน้าเราเราเจอกัน